สวัสดีครับ เป็นเอมโมโตคาร์ครับ วันนี้ผมพามาชม Toyota REVO PRERUNNER 2.4e นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับว่ารอบๆคันมีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น REVO 2.4e สีขาวนะครับผมเราเก็บงานให้ทั้งคันและกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับผมไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะ มีไฟตัดหมอกให้นะครับผมล้ออัลลอย 16 นิ้วนะครับ ยางโอตานินะครับผม ตัวเนี้ยมันจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกแล้ว แล้วก็ขอบเป็นโครเมียมนะครับ ตัวเนี้ยเป็น smart cab cab สามารถเปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆกันก่อน เราเก็บงานให้ทั้งคันแล้วกันชนทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวโครเมียมตัวนี้เดี๋ยวเราขัดสะอาดให้ ตัวนี้เป็นตัว E นะ ครับผมรอบๆคันดูรอบๆคันเป็นสีขาวเราเก็บงานให้รอบคันยันหลังคาเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูภายใน มือเปิดเป็นโครเมียมแล้ว ข้างในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ด้ายแดง ตัวนี้พวงมาลัยเป็น multifunction แล้ว จอเป็นจอเดิมนะครับ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์122,000 กิโลเมตรนะครับข้างหลังก็เป็นเบาะหนังทำเบาะหนังให้เราด้วย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB AUX ได้ เกียร์ธรรมดา คันนี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับผม คันนี้ TOYOTA HILUX REVO 2.4e นะครับ คันนี้เราสนนราคาอยู่ที่ 348,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาท 84 งวดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะเอาไปทำมาหากิน ขนของใช้ภายในบ้าน ตัวนี้เหมาะสมครับ ประหยัดช่วงล่างดีนะครับ สามารถนำมาใช้ได้เลย ยังไงก็ฝากรถโตโยต้าคันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม